สวัสดีครับผมธงชัย กมลวิเศษนะครับ วันนี้เนี่ยพูดคุยกันถึงเรื่องโควิด -19 ที่เริ่มจะมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคือคนไทยเที่ยวกันเองภายในประเทศก็สร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจได้มหาศาลก็ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเที่ยวก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักเอาไว้ก่อนนะครับการไปเที่ยวก็ต้องมีระยะห่างจากครอบครัวตัวเองกับครอบครัวเพื่อนบ้านกับครอบครัวคนอื่นนะครับซึ่งเราไม่ทราบเลยว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเคยมีใครไปบ้างอาจจะเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจ กับโรคเหล่านี้ก็เป็นได้นะครับแต่ก็มีเวทีงานคอนเสิร์ตเริ่มจะจัดขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยก็เป็นศิลปินใหญ่โตจัดทางออนไลน์บางคนก็เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่จัดขึ้นมาบ้างนะฮะจะเป็นทางออนไลน์หรือเป็นทางอะไรก็ตามแต่มีสปอนเซอร์สนับสนุนกันแล้วในเวลานี้ แล้วก็มีคอนเสิร์ตหนึ่งของศิลปินชื่อดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะครับเขาไปจัดคอนเสิร์ตกันแต่ปรากฏว่าเป็นข่าวดังก็เพราะว่าภาพที่ปรากฏออกมาต่อสายตาชาวโลกมันไม่น่าสบายใจเหลือเกินจากการเข้าไปชมเนี่ยโอ้โหคนแน่นครับคับคั่งเธอดังจริงๆอันนี้ไม่เถียงแต่ปรากฏว่าคนที่ไปในงานเนี่ยไม่ได้สวมเครื่องมือป้องกันใดๆทั้งหน้ากากอนามัย face shield หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามอากาศก็คงจะร้อนกันน่าดูนะครับเพราะผมดูในภาพมันคงจะเป็นพื้นที่โล่งนะฮะที่เป็นอากาศปกติ ทีนี้เนี่ยเธอก็ร้องรำทำเพลงแสดงคอนเสิร์ตอะไรไปตัวเธอก็ไม่ได้ป้องกันนะครับ มีหนำซ้ำชาวเน็ตยังสังเกตนะครับบางคนบอกว่าเธอเนี่ยก็มีทั้งเหงื่อไหลมีทั้งการพูดมีทั้งการจับไม้จับมือจับกับคนข้างล่างและมีทั้งการที่คนข้างล่างก็เฮฮาปาร์ตี้เฮโลกันไปสุมกันเองนะนี่ทำให้เกิดการเสี่ยงมากๆนะครับต่อการ แพร่กระจายของโรคนี้ถ้าเกิดมีหนึ่งคนก็จะกลายเป็น super spreader อย่างยิ่งใหญ่แต่นั่นแหละเราภาวนาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้และมันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยในเหตุการณ์ไหนก็ตามไม่ว่าจะด้วยความเผลอเรอความพลาดพลั้งความรู้เท่าไม่ถึงการ ความที่รู้สึกว่าประเทศไทยสบายใจแล้วปลอดภัยแล้วแล้วก็ทำกิจกรรมอย่างนี้ได้เราหวังว่ามันจะไม่เกิดตามมานะครับ แต่ในเมื่อมันเป็นข่าวก็ต้องมารายงานกันทั้งให้บรรดาแฟนคลับและไม่ใช่แฟนคลับ ของเจนนี่และของบิ๊กตู่ให้ได้ฟังกันว่าเขามีวิธีจัดการกันเหตุการณ์นี้อย่างไรเพราะว่าเป็นถือเป็น case study นะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราถล่มกันไปยับเละมากสำหรับทหารอียิปต์ที่เข้ามาแล้วก็ไปเที่ยวห้างตัวเองก็เป็นโควิดเดินทางไปจีนใช้ไทยเป็นศูนย์กลางในการมาพักแล้วก็เดินทางกันไปต่อ ทีนี้เนี่ยพอเกิดปรากฏการณ์เจนนี่ขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่แน่ๆว่าทำไมปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับคนไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าคนที่ไปและตัวศิลปินอย่างเดียวแต่คนไปโฟกัสว่าเจ้าหน้าที่ในงานมันต้องมีอยู่แล้วการจัดคอนเสิร์ตคุณก็ทราบดีคุณก็เคยเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่ในพื้นที่บ้าง ต้องขอพื้นที่ใครบ้างนะครับ บางคอนเสิร์ตผมไม่ทราบผมไม่ได้ไปเหตุการณ์นี้แต่ผมจะบอกให้ว่าบางคอนเสิร์ตมีใครครับ มีพวกรับจ็อบทั้งหลายเต็มไปหมดครับบรรดาใครบ้างรับจ็อบทั้งหลาย ก็ใช้ว่าไปอำนวยความสะดวกใช้ว่าไปโน่นไปนี่แต่เราไม่ทราบว่ารับจ็อบหรือไม่รับจ็อบหรือไปด้วยจิตสาธารณะจริงๆเราไม่ทราบนะครับ แต่ถึงจะไปด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม ด้วยความที่หัวจิตหัวใจของคุณเนี่ยรับเงินภาษีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องคอยตรวจตาดูแลในพื้นที่จะมีใครบ้างตำรวจมีอยู่แล้ว จัดแสดงคอนเสิร์ตกันหึ่ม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  นะครับ ฝ่ายปกครองมีอยู่แล้ว ในอำเภอต้องรู้อยู่แล้ว ถ้าไม่รู้ก็ควรจะรู้เสีย นะครับสหมีอยู่แล้วไว้คอยจัดการพวกนักเลงเท่านั้น คอนเสิร์ตทุกที่มันมีหมดเลยครับแต่ทำไมเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้ ไม่ประสานไม่ควบคุมไม่ดูแลไม่เตือนภัย ไม่แจ้งไปยังนายกสายตรงเล่า ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ว่าจะมีการจัดอย่างนี้ควรจะป้องกันยังไงดีครับคิดไม่ออกคิดไม่เป็นถามนายสิครับอย่าใช้กำลังกันอย่างเดียว ก็บางเรื่องมันถนัดเข้าใจเรื่องไหนไม่ถนัดก็ไปถามชาวบ้านเขาอย่านิ่งเฉยนะครับเพราะเวลาคนเพ่งเล็งคนดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้ด่า กองเชียร์ไม่ได้ด่าศิลปินไม่ได้ด่านั่นอย่างเดียวนะครับก็ให้อภัยกันได้ ขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการจบแต่คนที่มันอยู่ในหน้าที่อยู่แล้วไม่ควรจะพลาดเนี่ยนะฮะ เหมือนคราวที่แล้ว เวลาเราด่าทหารเราก็ด่าประมาณนึงแต่สิ่งที่เราด่าสำคัญที่สุดที่เราไม่พอใจมากที่สุดคือสบค นายแพทย์ทวีสินที่ออกมาแก้ตัวกันทุกวัน ที่เราไม่พอใจคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตรงนั้นมากกว่าอันนี้ก็เหมือนกันครับเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่เนี่ยที่ไปคอยอำนวยความสะดวกทั้งหลายทำไมไม่ช่วยกันตรวจตาดูแลให้จริงจัง นะครับ เรื่องนี้เนี่ยพอเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยภาพปรากฏทันทีภาพปรากฏเสร็จปั๊บศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 เปิดเผยครับในวันที่ 28 กรกฎาคม บอกว่าด้วยการปรากฏข่าวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม มีการจัดงานคอนเสิร์ตและไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดและมาตรการที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สบค กำหนดนะครับอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาการเว้นระยะที่นั่งหรือยืนในพื้นที่โดยรอบห่างกันอย่างน้อย 1 เมตร นะการควบคุมจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมมิให้แออัดรวมถึงมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทั้งนี้นายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในการแก้ปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกี่ยวกับการสั่งการและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อวางมาตรการรองรับการจัดกิจกรรมและแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญในการพิจารณาอนุญาตจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวครับ โดยให้ชี้แจงทำความเข้าใจและกำชับผู้จัดกิจกรรมปฏิบัติตามข้อกำหนดและคำสั่งสบครวมทั้งมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดหากพบว่าการดำเนินการกิจกรรมใดไม่เป็นไปตามข้อกำหนดและคำสั่งสบคให้พิจารณา ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปได้เลยนะครับ ส่วนนายกในเรื่องนี้ว่ายังไงครับพลเอกประยุทธ์ปรากฏตัวที่สนามหลวงวันที่ 28 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวก็เลยถามเรื่องนี้มา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เลย มาตอบคำถามครับในขณะที่ตัวเองก็ออกบูธนะต่างๆอยู่นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนั้นมีการตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นะ โดยพลเอกประยุทธ์เนี่ยกล่าวกับประชาชนที่มาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ว่าวันนี้ต้องขอให้ประชาชนระมัดระวัง เพราะหากเกิดการติดเชื้อขึ้นมาอีกครั้งก็ไม่ดีหากมีจำนวนไม่มากก็พอจะรักษาได้เพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังตัวเองครับ เพราะตนเนี่ยเห็นหลายๆที่มีการผ่อนคลายมาตรการประชาชนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัย อย่างเช่นเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานายกไม่ได้บอกเหตุการณ์ไหนแต่ท่านบอกว่า มีการจัดแสดงดนตรีที่ไม่เว้นระยะห่าง นะครับก็เลยแจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ให้ไปดำเนิน การตรวจสอบกรณีดังกล่าวแล้วก็ขอย้ำว่าประชาชนอย่าลืมตัวอย่าประมาท นะครับ ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า ขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมชมนิทรรศการของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมเข้ารับการบริการตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ได้เลยซึ่งเราก็ได้มีการจัดบริการให้ฟรีนะครับ โดยที่ไม่จำกัดจำนวนรูปแบบเป็นการเก็บตัวอย่างเชื้อจากโพรงจมูกไปนำไปตรวจในห้องแลบอันนี้ท่านก็โปรโมทกิจกรรมของท่านไป นะครับแล้วก็บอกว่าแม้ว่าเราจะตรวจแล้วไม่พบเชื้อแต่สิ่งที่ต้องขอทำความเข้าใจกับประชาชนให้ร่วมมือกันก็คือการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อจะควบคุมและป้องกันโรคอย่างเข้มข้น ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเวลาที่ต้องไปในที่ชุมชนถ้ามีคนเยอะๆขอให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลล้างมือบ่อยๆและก็ใช้ช้อนส่วนตัว ส่วนเรื่องที่มีคนแชร์ภาพคอนเสิร์ตชื่อดัง นักร้องดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่วัดเขาล้อมอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่และจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเร็วๆนี้ ก็มีลักษณะเบียดเสียดแน่นโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณอนุทินก็บอกว่าอันนี้ก็เกรงอกเกรงใจเหมือนกันเกรงว่าจะมีการแพร่เชื้อโควิด -19 ได้ เกรงใจอย่างเดียวไม่พอนะครับท่านต้องพูดอะไรบางอย่างสักอย่างนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้และก็จะได้ไปรายงานที่สบคเพราะสบคเขารวบอำนาจไปหมดแล้วด้วยพรกฉุกเฉินไปตั้งเป็นสบคขึ้นมา เพราะงั้นเนี่ยต้องไปพูดคุยกันแล้วในวงในในวงกว้าง ว่าเราจะปฏิบัติเราจะกำหนดเราจะมีวิธีในการดูแลอย่างนี้อย่างไรและก็ต้องกำหนดบทลงโทษทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายตำรวจถ้ามีสหก็ต้องถามสหด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเหตุการณ์นั้นท่านก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดแหละครับที่อยู่ในเหตุการณ์เอามาถามเอามาสอบกันให้หมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสร้างบทลงโทษกันให้ชัดเจนนะครับอันนี้ยังไม่นับว่าไปทำอำนวยความสะดวกหรือไปรับอะไรมาด้วยนะครับก็ต้องถามก็ต้องสอบกันนะครับไม่ได้ว่ากันคนเราจะทำมาหากินหรือไปปรากฏตัวอยู่ที่ไหนแต่ถ้ามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบในพื้นที่ ตรงนี้ ก็ต้องเรียกมาคุยเพราะเขารับเงินจากภาษีของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไม่ได้รับเงินของแฟนคลับศิลปิน มาทำหน้าที่นะครับ ศิลปินกับประชาชนที่ไปดูงานคอนเสิร์ตเหล่านี้อาจจะพลาดได้ด้วยความประมาท ด้วยความเป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยรับผิดชอบเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับทั้งประเทศ ออกมาสำนึกออกมาขอโทษ ก็มันจบแล้วครั้งหนึ่งก็จบกันไปกำหนดบทลงโทษอะไรก็ว่ากันไปเชื่อเหลือเกินว่าคนที่ไปในงานก็พร้อมจะไปตรวจร่างกายคนที่เป็นศิลปินก็พร้อมจะขอโทษต่อสังคมสาธารณะ แต่คนที่ให้อภัยไม่ได้เนี่ยคือคนที่รับผิดชอบภาคใหญ่นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นปล่อยให้มีเวทีอย่างนี้เกิดขึ้นตุ้มตุ้มตุ้ม 2-3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับท่านไม่แวะไปดูเลยท่านไม่ได้ไปสังเกตเลยท่านไม่ได้ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ของท่านเลยนะครับมันต้องเรียกมาพูดคุยมาสอบถามและมานั่งแถลงข่าว เช่นเดียวกับครั้งที่ทหารอียิปต์ไประยองแล้วก็คุณอนุทินก็บอกให้ทุกกรมที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมานั่งแถลงข่าวว่าไปเที่ยวระยองกันเถอะปลอดภัยไม่มีอะไรวันนี้เนี่ยจริงๆมันก็ต้องทำเช่นเดียวกันว่าวันนั้นใครอยู่ในพื้นที่บ้างและมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องออกมาบอกกับสังคมท่านจะเงียบหลบฉากอยู่หลัง ข่าว เป็นข่าวการประท้วงของชุมนุมการชุมนุมอยู่หลังข่าวของบอสกระทิงแดงอย่างนี้แหละครับ ใช้ข่าวใหญ่ๆหลบหลังตัวเองไม่ต้องออกมาแถลงจังหวัดไม่ต้องรับผิดชอบตำรวจในพื้นที่ นะฝ่ายปกครองในพื้นที่ไม่ต้องทำอะไร นะอย่างนั้นเหรอครับ มันจะอยู่กันได้ยังไงถ้าปล่อยปละละเลยกันเยี่ยงนี้นะครับพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580